สวัสดีค่ะ มาอีกครั้งนะคะ ในคลิปนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของ 8 เคล็ดลับสำหรับการทำออนไลน์ในปีหน้า หรือปี 2021 กำลังจะมาถึงนะคะ ถ้าเราสามารถรู้เคล็ดลับได้ก่อนใคร เราก็จะสามารถ ช่วงชิงคือตลาดได้มากกว่าคนอื่น เราสามารถไปจับจองว่าเราจะทำอะไรในออนไลน์นี้ได้ ซึ่งอันนี้เรามาแบ่งปันช่วยเพื่อนนะคะ KruKomอยากให้ทุกคนมีความสุขและร่ำรวยไปด้วยกันในปีหน้าหรือปี 2021 ที่กำลังจะมาถึงนะคะ การเทคนิคในการที่เราจะรู้นะคะ อันนี้ดิฉันต้องขอบคุณอาจารย์บัณฑิต อึ้งรังสีนะคะ และดิฉันก็ได้ค้นคว้าหาเพิ่มเติมในข้อมูลนี้ ข้อมูลของอาจารย์เป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็เป็นหลักในการที่จะสร้างรายได้จากออนไลน์ในปีหน้านะคะ ต้องขอบคุณและดิฉันก็ภูมิใจนะคะ ที่ท่านได้ให้เคล็ดวิธีนี้มานะคะ อันแรก ข้อแรกนะคะสำหรับในอันนี้สำคัญมากค่ะ พื้นที่หรือ location หรือทำเลเนี่ย มันจะไม่สำคัญอีกแล้ว เพราะว่าอะไร เงินหาได้ในอากาศสำคัญมาก เงินหาได้อยู่ในอากาศ เพราะอะไร เพราะว่ามันจะเป็นลักษณะที่ว่าออนไลน์เข้าถึงทุกคนค่อนข้างมากขึ้นนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่นั่นมาก แล้วก็เงินสามารถหาได้ในอากาศนะคะ และปีหน้าข้อที่2 ทุกคนสามารถใช้สื่อออนไลน์ได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่จับจองพื้นที่ตรงนี้เนี่ย มันจะเป็นการเสียโอกาสนะคะ ดิฉันอยากให้ทุกคนที่มีภาวะที่หรือถูกเลิกจ้างหรืออะไรลองมาศึกษาและก็ทำตรงนี้อย่างมีหลักนะคะ เพื่อที่จะได้พลิกวิกฤตเป็นโอกาสต่อไปนะคะ คราวนี้เรามาดูข้อที่2 ข้อที่2ไปแล้ว ข้อแรกต้อง location อย่างเช่นพื้นที่ในใจกลางเมืองหรืออะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่มีประโยชน์อีกต่อไปในยุค 2021 ซึ่งจะมาถึง และเงินหาได้ ในอากาศ อันนี้ คีแพงขอให้ เป็นเคล็ดสำหรับ ทุกท่านนะคะ เพื่อให้ท่านได้พลิก ชีวิต ให้สามารถ ดำเนินชีวิตต่อไปได้ เราเข้าใจทุกท่านและทุกครอบครัวนะคะ จากนั้นข้อที่3คือมันเป็นช่วงของการเปลี่ยนผ่านอะไรคะ จาก โลก เป็นยุคดิจิตอล เพราะฉะนั้น การทำอะไรที่เกี่ยวกับดิจิตอล มันค่อนข้างที่ จะได้เปรียบและขายได้ ทั่วนะคะ อันนี้ เวลาทำเมื่อก่อนนี้มันจะเป็นสื่อดูหนังดูทีวี หรือวิวัฒนาการมาตั้งแต่วิทยุ สิ่งพิมพ์ทีวี แล้วก็ ต่อไปเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของออนไลน์ ซึ่ง มันมีช่วงของโควิดมาด้วย ตัวนี้จะเป็นตัวที่ช่วยให้ท่านได้ประโยชน์จากตรงนี้ และ ที่อีกข้อตอนนี้เรามาถึงข้อที่3นะคะ คราวนี้ข้อที่4คนจะตกงานกันมาก เพราะว่า มันใช้หุ่นยนต์ทำงานแทนเรานะคะ เป็นยุคที่ทุกคนใช้หุ่นยนต์ มันเป็นยุคที่ต้อง ก้าวแรกอะค่ะของการที่จะใช้ระบบดิจิตอลหุ่นยนต์เข้ามา ใช้จริง ซึ่งเมื่อก่อนเนี้ยเราก็ มันเป็นยุคอย่างงู้นอย่างนี้ มันยังมาไม่ถึงดูไกลตัวใช่ไหมคะ ดิจิตอลอ๋อโอเคดิจิตอลหุ่นยนต์อ๋อแต่ มันใกล้ตัวเรามาทุกครั้งละทุกนาทีละตอนนี้นะคะ ต่อไป การทำธุรกิจ กับประเทศที่ พัฒนาแล้วเนี่ยเขาจะมีพื้นที่ในการจับต่อจองค่อนข้าง ไม่รุ่ง คือไปยากแต่ ประเทศที่กำลังพัฒนานี้ ขึ้นง่ายรวยง่ายกว่า ประเทศที่พัฒนาแล้วเพราะอะไร ความรู้หรืออันนี้ยังมีที่สำหรับให้เราได้พัฒนามากขึ้นและใช้โอกาสตรงนี้ ในการที่พัฒนาศักยภาพของตัวเองหรือ จับจอง ก่อน นะคะว่าเราจะทำธุรกิจอะไรตรงนี้ ในการที่จะเลือกนะคะ ต่อไปข้อที่6ข้อที่6นี้ คน ยุคต่อไปชอบใช้ออนไลน์ และชอบซื้อของออนไลน์ มากขึ้น และมากกว่าปีต่อมาเพราะคนไม่ชอบออกจากบ้านและผลกระทบจากโควิดทำให้คน เข้าใจและใช้ออนไลน์ได้มากขึ้น อันนี้สำคัญมากนะคะ และ ต่อไป ข้อที่ 7 คุณรู้ไหม ไอ้ออนไลน์เนี่ยมันต้องใช้อะไรเป็นตัวเชื่อม ก็คืออินเทอร์เน็ตความเร็วสูงใช่ไหมคะ ต่อไปอินเทอร์เน็ตนี้เราจะใช้ได้ฟรี เพราะอะไร เขาจะ เอาดาวเทียมขึ้นไปปล่อย ข้างบน อีลอน มัสก์ เขาทำผลิตตัวนี้เพื่อที่จะเอาดาวเทียมขึ้นไปข้างบนทำให้อะไร เพื่อจะปล่อยขึ้นอินเทอร์เน็ตมาให้เราใช้ได้ฟรีๆเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ มันเป็นความลับ ดิฉันนำมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบก่อนใคร นะคะอันนี้ข้อที่ 7 และข้อที่ 8 นะคะ ความรู้ในเรื่องของออนไลน์ ของคนในประเทศเราเนี่ย ดูตอนนี้ดูเหมือนมีสื่อเยอะแต่เอาจริงๆแล้ว มันมีอยู่แค่ไม่ถึง 10 ให้มากเต็มที่ 20% คนยังขาดตรงนี้อีกเยอะ เมื่อไหร่ ในความรู้ในเรื่องของดิจิทัลหรือความรู้ออนไลน์จะเป็นประโยชน์กับท่าน นะคะเคล็ดลับนี้ มันเป็นความลับซึ่งสามารถจะนำมาเพื่อ ให้เป็นวิทยาทานและ เราจะช่วยเพื่อนนะคะดิฉัน จากอันนี้ดิฉันจะ ให้ท่านทราบว่าดิฉันเป็นเจ้าของแบรนด์นี้ นะคะ ถ้าท่านสนใจ อันนี้คือครีมกันแดดผสมรองพื้น เนื้อจะบาง บางแล้วก็เนียน เนียนมาก ให้ดูใกล้ๆนะคะณัฐกันคอนเซลล่า UV อันนี้ SPF 60 แต่ดิฉันจดทะเบียนการค้าที่ 50 นะคะ ดิฉันให้เต็มๆ 60 กว่าถึง 70 มันป้องกันได้ วิธีการคือป้องกันได้เกือบ 80 100% แต่สิ่งที่ 20% เนี่ยเราควรจะกางร่ม ดิฉันให้ข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริง แต่อันนี้เป็นสารที่ไม่เป็นอันตรายต่อผิวนะคะ แล้วก็เนื้อเนียน ถ้าท่านใดสนใจนะคะ ดิฉันมีโปรโมชั่นให้นะคะ อันนี้ดิฉัน ถ้าสนใจนะคะ จาก ซื้อได้ใต้คลิปนี้สั่งได้นะคะ หรือ inbox เข้ามา ในราคาพิเศษให้นะคะ อันนี้ใช้ดี มีโปรโมชั่น ให้นะคะ ซึมซับเร็ว แล้วเป็นสารที่ไม่เป็นอันตรายผสมครีมบำรุง ป้องกันสาร UVA UVB แล้วทำให้หน้าเหี่ยวย่นเนี่ยหน้าใสดิฉันใช้เองนะคะ ใสแล้วก็ไม่เหี่ยว เนียน ดิฉันพัฒนาสูตรจาก เอาจุดเด่นของเกาหลี และญี่ปุ่นนะคะ มาผสม มันจะเป็นเนื้อใสบาง อันนี้เหมาะ แก่บ้านเราตรงที่ว่าไม่มันไม่เหนอะหนะ ใช้ได้ แห้งเร็วใช้ได้ดีนะคะ ถ้าสนใจก็ inbox นะคะ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ ถ้านั้นก็ส่งไลค์ส่งแชร์ให้นะคะ ส่วนราคา 365 บาท อันนี้ดิฉัน ให้ปริมาณเยอะนะคะ 30 มิลลิกรัม ซึ่งถ้า ขายในราคาเท่ากับคุณภาพของดิฉันเนี่ย จริงๆ ราคา 865 บาท ดิฉันให้ในช่วงโควิดนะคะ สนใจ สั่งได้นะคะ แล้วก็มีเจลล้างเมคอัพ ตัวนี้ นอกจากล้างเมคอัพแล้วก็บำรุงด้วยนะคะ ใช้ดีค่ะ ใช้ล้างแบบกันน้ำได้ หมดจดนะคะ โอเคค่ะ ถ้าสนใจก็ inbox มานะคะ ให้ราคาเท่ากันนะคะ ถ้าซื้อรวมหุ้นกันซื้อ 5 จะแถมอีก1นะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับคลิปนี้